หนังสือ ตำนานแห่งเสรีภาพและหนทางแห่งการภาวนา The Myth of Freedom and the Way of Meditation โดย เชอเกียม ตรุงปะ ผู้เขียน อนุสรณ์ ติปยานนท์ ผู้แปล สำนักพิมพ์ศรีปัญญา
เรื่อง ความปรารถนา หน้า 45 ความปรารถนา ความปรารถนาเป็นสิ่งรุมเร้าจิตใจอย่างสำคัญในภูมิมนุษย์ ความปรารถนาในที่นี้คือ อุปทานความยึดมั่นถือมั่น อันชาญฉลาดของจิตใจ แบบเหตุผลที่มุ่งหน้าไปสู่ทิศทางแห่งความสุขสมหวัง ความรู้สึกแบ่งแยกอย่างชัดเจน ระหว่างวัตถุกามกับตัวผู้รับรู้ อันเป็นผลมาจากการสูญเสีย ความขัดสนยากไร้ และอาการถวิลหา คุณรู้สึกว่ามีแต่วัตถุกามเท่านั้นที่จะนำความเบิกบานยินดีและความสุขมาให้ แต่คุณกลับรู้สึกตนเสมือนไร้ความสามารถ ไม่แข็งแรงหรือมีแรงดึงดูดพอที่จะชักนำวัตถุกามนั้นเข้ามาในอาณาจักรของคุณได้ อย่างไรก็ตามที คุณกลับพยายามอย่างหนักเพื่อฉุดรั้งมันเข้ามา นี่ทำให้คุณกลายเป็นคนช่างติเตียนผู้อื่น คุณต้องการจะดึงดูดคุณลักษณะอันดีเลิศ ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด สูงส่งที่สุด มีอารยะที่สุดสำหรับตนเอง รูปแบบของอาการดึงดูดนี้ต่างจากอสุรภูมิที่ปราศจากอาการแยกแยะและความชาญฉลาด มนุษยภูมิถ้าจะเปรียบกันแล้ว ก็เต็มไปด้วยอาการเลือกสรรปรุงแต่ง เต็มไปด้วยความรู้สึกแรงกล้าของการต้องมีอุดมคติและแบบแผนเป็นของตนเอง รวมถึงการปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่แบบแผนของคุณ คุณจำต้องมีดุลยภาพในทุกสิ่ง คุณวิพากษ์วิจารณ์และก่นด่าบุคคลอื่นที่ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณต้องการ หรือคุณอาจประทับใจในบุคคลที่เป็นไปตามแบบฉบับของคุณ หรือสูงส่งกว่าคุณที่เป็นอยู่ เป็นใครบางคนที่ชาญฉลาดหลักแหลม มีรสนิยมอันละเมียดละไม เป็นผู้ที่มีชีวิตผาสุกและครอบครองสิ่งที่คุณปรารถนา อาจเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ หรือบุคคลในตำนาน หรือบุคคลร่วมสมัยกับคุณก็ได้ทั้งนั้น เขาดูจะประสบความสำเร็จเอามากๆ และคุณต้องการได้คุณลักษณะเช่นนั้นของเขาไว้ด้วย นั่นไม่ใช่แค่อาการอิจฉาริษยาผู้อื่น แต่คุณกลับต้องการฉุดรั้งเขาเข้ามาสู่อาณาจักรของคุณ เป็นรูปแบบของความอิจฉาริษยาอันทะยานอยาก ซึ่งต้องการทัดเทียมคนผู้นั้น สาระสำคัญของมนุษยภูมิได้แก่ความมานะบากบั่นเพื่อบรรลุถึงอุดมการณ์อันสูงส่ง บรรดาผู้ที่อยู่ในภูมินี้ล้วนมีภาพฝันของพระคริสต์ พระพุทธองค์ หรือพระกฤษณะ พระโมฮัมหมัด หรือบุคคลในประวัติศาสตร์อื่นๆ ที่มีความหมายอันยิ่งใหญ่สำหรับเขา อันเนื่องมาจากความสำเร็จอันสูงส่ง มหาบุรุษเหล่านี้ได้รับทุกสิ่งที่เราอาจคาดคิดได้ ชื่อเสียง อำนาจบารมี ปัญญาญาณ ถ้าพวกท่านปรารถนาความมั่งคั่งก็ย่อมทำได้ เพราะท่านมีอิทธิพลอันใหญ่หลวงต่อผู้อื่น คุณจึงปรารถนาจะเป็นเยี่ยงพวกท่าน ไม่จำเป็นต้องเหนือกว่า แต่อย่างน้อยก็ต้องไม่น้อยหน้า บ่อยครั้งที่ผู้คนมีความฝันซึ่งเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับรัฐบุรุษ นักปกครอง กวี ศิลปิน นักดนตรี นักวิทยาศาสตร์ และอะไรทำนองนี้ เป็นอาการใฝ่ฝันถึงวีรภาพ เป็นความพยายามสร้างอนุสรณ์สถาน ให้เป็นอนุสาวรีย์แห่งประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วีรคติเยี่ยงนี้มีพื้นฐานอยู่บนความหลงไหลในสิ่งที่คุณขาด เมื่อคุณได้ยินว่าใครบางคนมีคุณสมบัติอันสูงส่ง คุณจะให้ค่าเขาว่าเป็นบุคคลสำคัญ ในขณะที่คุณกลับด้อยค่า การเปรียบเทียบเลือกสรรอยู่ตลอดเวลาเช่นนี้ ก่อให้เกิดความปรารถนาไม่สิ้นสุด จิตใจเยี่ยงมนุษย์นี้เน้นหนักที่ความรู้ การศึกษาค้นคว้า การสั่งสมข่าวสารข้อมูลและภูมิปัญญา ความคิดสติปัญญามีบทบาทมากในภูมิมนุษย์ มีสิ่งต่างๆรุมเร้าอยู่ในความคิดคำนึงของคุณ อันเป็นผลจากการสั่งสมอะไรต่ออะไรมากเกินไป รวมถึงแผนการนานับประการในใจ คำอุปมาของมนุษยภูมิได้แก่ การติดหนึบอยู่บนเส้นทางของความคิดอันกระเจิดกระเจิง คุณมัวคิดแต่วุ่นวายเสียจนไม่อาจเรียนรู้สิ่งใดๆได้ อาการปั่นป่วนไม่หยุดหย่อนของความคิด แผนการ มายา หรือความฝัน แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงกับเทวภูมิ ในเทวภูมินั้น คุณซึมซาบอยู่ในภาวะเพลิดเพลินเจิดจรัส เป็นรูปแบบการยึดติดของความหลงไหลพอใจ ในอสุรภูมิ คุณมึนเมาอยู่กับการแข่งขัน มีโอกาสให้ความคิดเกิดขึ้นน้อยมาก เพราะประสบการณ์ของคุณแรงกล้ามาก จนกระชากคุณไว้ แต่ในกรณีของมนุษยภูมินี้ กลับมีความคิดผุดพลั่งขึ้นมากมาย สติปัญญาหรือจิตใจแบบเหตุผล มีอำนาจแรงกล้าจนเราถูกท่วมท้นจากความเป็นไปได้ ที่จะดึงดูดสถานการณ์ใหม่ๆเข้ามาหาตัว ดังนั้นเราจึงพยายามจะยึดฉวยแนวคิดใหม่ๆ แผนการใหม่ไว้ กลไกนี้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ข้องเกี่ยวคำอ้างอิงจากหนังสือหนังหา เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิต ปยานใหญ่ จิตใจของเราก็เปี่ยมล้นไปด้วยความคิด สิ่งที่ได้รับการบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึก ก็จะหมุนวนไปอย่างต่อเนื่องมากยิ่งกว่าภูมิใดๆ ดังนั้นมันจึงเป็นภูมิแห่งสติปัญญา ซึ่งยุ่งเหยิงและสับสนยิ่ง จิตใจเยี่ยงมนุษย์มีทิฏฐิน้อยกว่าภูมิอื่นๆ ในภูมิอื่นๆคุณพบสรณะให้เกาะยึดและแสวงหาความพึงพอใจจากมัน ทว่าในมนุษยภูมิหาได้มีความพึงพอใจดังนั้นไม่ มันเป็นไปด้วยการแสวงหาสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เสาะหาสภาพการใหม่ หรือพยายามจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสภาพการที่ได้รับ เป็นภูมิภาวะจิตใจที่ให้ความพึงพอใจน้อยที่สุด เพราะความทุกข์ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยว หรือเป็นการท้าทาย ทว่ากลับเป็นสิ่งที่คอยเตือนเราให้รำลึกถึงความทะเยอทะยานที่ผุดขึ้นมาจากความทุกข์